หนูไม่ได้เจอนะ ใช่เองเนี่ย อ๋อหนูไม่เอานะพ่อกลับบ้านนะอืม พ่อไปทิ้งนะพ่อไปให้เด็กคนอื่นแล้วนะ
เอาไหมลูกเชคเนี่ยสรุป
อ๋อ
น้องเฟรินปีนรถ หัดเดินจะเข้าเอง แกดูลูกดิ
เฮ้ยเก่งอันนี้เลยเหรอวะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้าเองได้อะ
เฮ้ย แต่ภาพได้ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่แต่เพียงแต่ไม่ได้จับโฟกัสชัดอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมัวมัวหน่อย
ทำได้ไงอ่ะ อ๋อ
แต่
กดไอ้นั่นให้ลงไปซิเนี่ยไอ้เนี่ย
แต่ว่าเห็นเต็มเต็มเลย
กดให้มันติดกันแน่น
ปีนเข้าไปเอง Amazing มาก เด็กคนนี้ แสบจริงๆ ไปแบบเงียบๆไปนะ โอ้โห เข้าเอง เขาทำแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วนี่เนาะ แต่ตัวสั้นไงตอนนั้นตอนนี้ทำเองได้ละ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น น้องเฟรินค่ะอายุหนึ่งเดือนวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าวันอาทิตย์ธันวาคมปีห้าหก น้องเฟรินปีนเข้ารถเข็นเองค่ะแบบไม่ทันตั้งใจ
อืม
<laughs> กลับไปเล่นของเด็ก เอาเอาเอา